รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่หนึ่ง แขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสาม วัดบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ จากเทปที่แล้วนะคะ เราติดค้างกันไว้ก็คือว่าที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสาม เนี่ยค่ะ ได้ทำกิจกรรมรณรงค์เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนในโรงเรียนเนี่ยค่ะ โดยมีชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่เนี่ยเข้ามาร่วมทำกิจกรรม แล้วก็ยังมีการต่อเนื่องในเรื่องอื่นๆ ทั้งเรื่องอาหารกลางวัน เรื่องเอ่อการที่จะทำอาชีพเสริมให้กับเด็กๆ เพื่อลดการเอาเวลาว่างเนี่ยไปมั่วสุมแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้านะคะ จนได้รางวัลเนี่ยก็ยังค้างกันอยู่ค่ะ จนมาถึงตอนนี้ค่ะ นี่เรียกว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงสิ้นปี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้ว พี่ดอนมีความภาคภูมิใจยังไงบ้าง จากที่เราก็ถือว่ามีส่วนร่วมเนาะในการ เอ่อ ช่วยเหลือโรงเรียนหรือว่าผลักดันขับเคลื่อนซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาก็ เขาก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันเหมือนมันถูกฝาถูกตัว ความภาคภูมิใจมียังไงบ้างคะ
อืมถ้าจะให้พูดถึงความภาคภูมิใจนะครับก็ ทาง ทางชมรมเนี่ยนะครับ เราเรา ทำกิจกรรมแบบนี้ อืม ร่วมสิบปี นะครับร่วมร่วมสิบปีเราเริ่มต้น ทำ โครงการเนี้ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับเราเจอหลายโรงเรียน ทั่วประเทศที่เราไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า โรงเรียนของผอ.อานัทเนี่ย มีการทำงานที่ต่อเนื่อง พอต่อเนื่องเนี่ย ทำให้ ความความสัมพันธ์
ค่ะ
มันอาจจะต่างจากโรงเรียนอื่นนะครับคือโรงเรียนอื่นก็คืออาจจะ ทำแล้วก็จบหรืออะไร ตามตามตาม ครรลองของมันนะครับแต่ว่าจาก
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ย เราเห็นว่าผอ.เนี่ย เขา ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดในทุกๆเรื่อง ซึ่งมันก็เป็นตรงกับตรงกับบริบทที่ที่ส่วนตัวผมผมเองด้วยนะครับแล้วยิ่ง ได้มาสัมผัส ศิษย์เก่าของของผอ.ที่เขาสอนมาเนี่ย ผมจำแม่นเลย มีน้องคนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะเป็นพยาบาล
อืมค่ะ
หรือหรือหรือ หัวหน้าพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู หรือไงเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
จำไม่ได้ว่าโรงพยาบาลอะไรนะครับ เขาเล่าให้ผมฟังในในในคลิปที่ตอนนั้น มาสัมภาษณ์นะครับ เขาบอกว่าผอ.เนี่ย ถ้าเด็ก ยังไม่กลับ กลับบ้านตอนเย็นยังกลับไม่หมดเนี่ย
ค่ะ อืม
ผอ.ก็ยังไม่กลับ
อืม
ถึงแม้ฝนตกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ผอ.จะ ขับรถไปส่งเด็กทุกคนจนจนจนถึงบ้าน ผมก็มานั่งนึก
อืม
ในช่วงนั้นว่า สงสัยผอ.คงจะมีรถกระบะรถตู้นะไปส่งเด็กทุกคน
อืมค่ะ
แต่คำตอบ ที่ได้รับ จากเด็กคนนั้นนะผอ.ขับรถมอเตอร์ไซค์ คิดเอาละมอเตอร์ไซค์มัน นั่งทีละสิบคนได้ไหม
อืม
ไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องไปทีละคนสองคนไปส่ง
อืม
บางทีก็จะหมดอ่ะนะนึกนึกเอานะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อีกคำพูดหนึ่ง
อืม
ที่ ที่ได้ยินจากผอ.ผมถามว่าผอ.
อืม
แผงผอ.เนี่ยขึ้นไปเป็น ผู้ช่วยไปเป็นเขตอะไรก็ก็ได้แล้วอ่ะเรา เราพร้อมทุกอย่างแล้ว คำพูดหนึ่ง อ่าผอ.บอกว่าผมไม่ขึ้น ผมอยากจะสอนเด็กๆซึ่งคำพูดนี้นะครับ ผมนึกถึง พระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท่านไปเจอครูคนหนึ่ง
อืม
ในหลวงท่านถามครูคนนั้นว่า เป็นครูใช่ไหม
อืม
ครูคนนั้นตอบว่าใช่ ท่านก็เลยบอกว่า งั้นฝาก ฝากลูกของเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ผอ.ทำเนี่ย
อืม
ผมมองว่า นี่แหละครับคือ คือจิตวิญญาณของความเป็นครูจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี
อืม
มี เรื่องราวต่างๆที่ต่อเนื่องกับโรงเรียนนี้
ค่ะ
นะครับอย่าง
อืม
อย่างปีหกแปดปีนี้นะครับ
ค่ะ
จังหวะจังหวะว่าผมเนี่ย เข้าไปสู่สโมสร โรตารี่สยามเอราวัณนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ได้มารับตำแหน่งประธานบริการเยาวชนพอดี
อืม
เราก็เลย มองว่าเฮ้ย ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใช่บุหรี่เนี่ยเราก็ช่วยโรงเรียนนี้มา
อืม
มามานานแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับใน ในเดือนกันยายน เนี่ยในช่วงที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ เราก็เลยนำเอาโต๊ะ เก้าอี้ มามอบให้กับทางนักเรียนของโรงเรียน
อืม
แล้วก็ มามอบไม่ถึงสองโรงเรียนนะครับ ไทยรัฐกับโรงเรียนวัดสะพานนะครับ
อ่าค่ะ
อืมอันนี้ก็คือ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 ความในใจที่ ที่ถามนะครับอืม
ค่ะ ก็ อ่าเป็นความผูกพันนะคะ ความผูกพันที่เรามีกันมานาน เอ่อ ถ้าท่านผู้ชมอาจจะบางท่านถ้าเกิดเคยดูรายการของเรานะคะ ก็เราเคยมีเทปที่เราเคยบันทึกแล้วก็การสัมภาษณ์ท่านผอ.อานัทแซ่โขค่ะว่า กว่าท่านจะมาเป็นครูเนี่ย อยู่ดีมาเป็นครูได้ยังไงเนี่ย ถ้า ถ้าได้ดูเทปนั้นนะคะ ก็อาจจะเข้าใจ อ่า ทั้งพี่ดอนแล้วก็ทางบัวนะคะ ที่ว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่า เอ่อ อาจจะมีการตื้นตัน มันเรียกว่ามันผูกพัน แล้วก็เราเห็นถึงความ เอ่อ การดำเนินกิจกรรมต่างๆของท่านผอ.นะคะ แล้วก็คุณครูในโรงเรียนเนี่ยที่มีความตั้งใจจริงในการที่จะให้กับเด็ก แล้วก็ เอ่อ นักเรียนในโรงเรียนมากๆ แล้วก็เลยเกิดอาการที่แบบอาจจะมีความ เอ่อ รู้สึกตื้นตันกันเป็นพิเศษค่ะ ก็ เอ่อ ถ้าจากที่ฟังพี่ดอนก็ยืนยันได้ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยทางชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ ก็ ก็น่าจะมีกิจกรรมดีๆเข้ามาต่อเนื่อง
อ่า มีมีมีอีกเรื่องหนึ่งที่
อ่าค่ะ
ผมรู้สึก ฟังแล้วมัน อันนี้ฟังจากผอ.นะ
ค่ะ
จะบอกว่าสะเทือนใจหรือ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่จะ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 เรียกกันนะครับว่า
อืม
ผมสอบถามผอ.ว่าที่โรงเรียนเนี่ย มีการเรียนการสอนดนตรีไหมผอ.บอกมี
อืมค่ะ อืม
อ้าวมีสมัยก่อนที่เราเป็นเด็กเราก็เรียนเริ่มต้นจากการเรียนขลุ่ยนะครับเรียนขลุ่ย
ค่ะ
ก็ถามผอ.ว่า น้องๆที่นี่ เขามีไหมผอ.บอกว่ามีมีการเรียนการสอนดนตรีสอนขลุ่ยผมถามว่ามีขลุ่ย กี่เหล่าผอ.บอก เอ่อ เราเราก็ สอนผ่านทางหนังสือ ท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับ เรียนดนตรีผ่านทางหนังสือแต่ไม่มีขลุ่ยไม่มีอุปกรณ์การศึกษาจริงเนี่ย มันจะได้ไหมฮะ
อืม
มันก็คงไม่ได้อันนี้ อ่า อันนี้ให้ผอ.เล่าดีกว่าเพราะว่าผอ.ท่านสอนอยู่
ค่ะ
นะครับส่วนเรา ได้แต่เป็นเพียงผู้ที่จะ สร้างฝันให้น้องๆเขาได้มีขลุ่ย
อืม ค่ะ
ได้เรียนกันจริงๆ
ค่ะ ก็อันนี้ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่ดอนเหมือนสัญญาแล้วว่าต่อไปนักเรียนจะมี มีขลุ่ย มีดนตรีที่จะเข้ามาประกอบการเรียนจริงๆ ให้ผอ.ค่ะ ก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้ค่ะ ผอ.ให้ เอ่อ ความรู้สึกแล้วก็ช่วยเล่าถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ ให้ฟังแล้วก็ ถึงความรู้สึกต่างๆที่เราร่วมกันมาเนาะ ทำ ทำอะไรกิจกรรมต่างๆ ร่วมมาความผูกพันต่างๆ แล้วก็เผื่อผอ.อยากจะพูดจาหรือขอบคุณฝากไปถึงทุกๆส่วนที่มีส่วนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ครับก็ก็อย่างที่พี่ดอนบอกครับโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วเราก็เชื่อว่า โรงเรียนเล็กๆทุกๆโรงก็น่าจะเหมือนกันเพียงแต่ว่า จะมีใครที่ เรียกเข้าใจในบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับเข้ามาสัมผัส อย่างพี่ดอนนะครับก็คือรู้จักกันมาห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง คือพี่ดอนพยายามที่จะช่วยเราเพราะว่าถามว่าเรามีทุกอย่างไหมเราไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนที่คนอื่นมองมองภายนอกเราแต่นี่คือการการได้พูดคุยกันได้ได้เล่าได้แลกเปลี่ยนกันอันนี้คือมีอันนี้คือไม่มีนะครับแต่ถามว่าทั้งหมดที่เราจะพยายามทำคือเราบอกเราเราจะพยายามทำเพื่อเด็กๆของเรานะครับเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันมันอาจจะไม่ได้มาโดยทุกอย่างพร้อมกันหรือมีนะครับ เอ่อมันต้องใช้เวลานะครับแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะของเวลานะครับถ้าเราไปเจอผู้ใหญ่ใจดีที่เข้าใจในบริบทของเราหรือเข้าใจในสิ่งที่โรงเรียนกำลังจะทำมันก็ถือเป็นความโชคดีแต่ บางภาคส่วนเขาอาจจะมองข้ามอาจจะคิดว่าเรามีเราพร้อมเราดำเนินการอย่างที่พี่ดอนเล่าฟังว่าดนตรีไทยมันทำไมต้องเรียนในหนังสือมันทำไมต้องเรียนจาก YouTube เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะครับซึ่งถามว่าเราก็เข้าใจแหละครับว่ารัฐบาลก็คือมีงบจำกัดที่ในการจะสนับสนุนเพราะโรงเรียนมีอยู่ทั้งทั่วประเทศนะครับถ้าจะสนับสนุนอะไรไปบางอย่างมันอาจจะได้ มันมันไม่ได้หรอกครับมันมันก็จะไม่ได้พร้อมกันผมยกตัวอย่างโต๊ะเก้าอี้ ถ้าโรงเรียนขอไป ปีหนึ่งอย่างน้อยคือได้ห้าชุด แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าทุกโรงเรียนต้องได้มีไม่กี่โรงที่ได้ห้าชุดแล้วถามห้าชุดกับโรงเรียนต่อห้องกว่าจะได้ชุดใหม่อีกกี่ปีไม่รู้
อืม อ่า อืม
อันนั้นคือเรื่องงบประมาณเพราะนั้น โรงเรียนก็พยายามที่จะไปแสวงหาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ โชคดีโชคดีที่ไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสามได้เจอทางพี่ดอนเจอทางชมรมที่คอยให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอดนะครับว่าโรงเรียนขาดแคลนอะไรแล้วทางชมรมพอจะประสานประสานงานขอความร่วมมือจากใครได้บ้างอันนี้ถือเป็นความโชคดีแล้วก็อยากจะฝาก ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ดูรายการนะครับเลิกบุหรี่ดีต่อใจนะครับทางททบห้าเนี่ยถ้าเกิดใคร อยากจะสนับสนุนนะครับก็ยินดีครับโรงเรียนยินดีโดยที่ไม่มีข้อแม้เพราะเราเชื่อว่าทุกๆการสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย คือต้องการให้โรงเรียนเอาไปปฏิบัติจริงเอาไปใช้จริงแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่เราสัมผัสได้ทุกๆครั้งที่เรามีการขอสนับสนุนเนี่ยเราเชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีมองว่าถ้าได้ไปแล้วทำไหมสานต่อไหม แล้วเด็กๆได้ประโยชน์ไหมซึ่งอันเนี้ยจะไม่ใช่ข้อข้อแม้ของที่นี่คือที่นี่พร้อมคือบอกเลยเราเชื่อว่าเวลาที่ผู้ใหญ่จะสนับสนุนสักอย่างหนึ่งผู้ใหญ่จะบอกว่าเอาไหมทำไหมได้ไหมแล้วที่นี่จะบอกว่าได้ครับ
ค่ะก็แล้ววันนี้ค่ะก็ถือว่าทางรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจของเรานะคะก็ได้เป็นสื่อกลางในการที่เราพามาเยี่ยมชมสถานศึกษาที่เขาทำกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะนักเรียนเพื่อให้ปลอดภัยจากสารเสพติดนะคะโดยบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า แล้วนอกจากนั้นทางชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่เนี่ยก็ได้เป็นตัวกลาง นอกจากทำกิจกรรมรณรงค์เรื่องหนังว่าแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีโครงการดีๆอย่างอื่นเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเท่าที่เราจะประสานกับผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ที่ช่วยเหลือมาทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขอเป็นตัวกลางในการที่จะขอบคุณแล้วก็เราพามาให้เห็นแล้วว่าโรงเรียนได้รับอะไรมาที่ดีๆเนี่ยลงไปถึงนักเรียนถึงเด็กๆแล้วก็มีความยั่งยืนต่อเนื่องนะคะไม่ต้องกังวลนะคะนี่ถือว่าเป็นการที่เราได้มาเผยแพร่ให้ได้ทราบกันค่ะก็คิดว่าแล้วก็เชื่อมั่นว่าจากนี้ทางชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่นะคะแล้วก็โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสามวัดบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะก็จะมีกิจกรรมดีๆทำกันต่อเนื่องแล้วก็ยังคงเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่สีขาวที่มีการพัฒนาไปยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่ดอนแล้วก็ทั้งผอ.ที่สุดเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทุกวันนี้ค่ะคนไทยกว่า สิบสี่ ล้านคนต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค ncd ค่ะ ซึ่งกลุ่มโรคนี้นะคะไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อโรคแต่อย่างใดค่ะ แต่เกิดจากการสะสมของอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสมค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ ความเครียดสะสมค่ะ แล้วก็ทานหวานมันเค็มจัดค่ะ ไม่ออกกำลังกาย ดื่มแอลกอฮอล์ และตัวร้ายสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือการสูบบุหรี่จัดนั่นเองค่ะ ซึ่งจากพฤติกรรมเสี่ยงที่ว่ามานะคะ ก็จะทำให้เกิดความทรมาน แล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากกลุ่มโรคนี้ถึง สามแสน กว่าคนต่อปี แนวโน้มก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ร่วมกับบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ แล้วก็รายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจค่ะ จึงจัดโครงการ Know My Risk เสียงจากกลุ่มเสี่ยงเพื่อเปลี่ยนอนาคตสุขภาพค่ะ ซึ่งในการโครงการของเราเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อมาให้ความรู้ค่ะกับคนกลางสำคัญค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นตัวกลางระหว่างทางสาธารณสุขกับประชาชนชุมชนต่างๆนะคะ นั่นก็คือกลุ่มอสมค่ะ และวันนี้ที่เข้ามาร่วมกับเราก็คืออสมจังหวัดนนทบุรีค่ะ ความรู้ที่เขาจะได้ในวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับได้ไปช่วยดูแลชุมชนของตนเองนะคะ ว่าพฤติกรรมอย่างไรที่จะหลีกเลี่ยงการทรมานจากโรค ncd แล้วก็ถ้าเกิดหากว่าทรมานแล้วเนี่ยค่ะ การเข้าถึงสิทธิการรักษาต่างๆจะมีอะไรบ้าง สำหรับรูปแบบการจัดกิจกรรมมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ค่ะและที่ยืนอยู่ข้างบัวตอนนี้ค่ะเป็นนายกสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยหรือพี่เสือนั่นเองค่ะพี่เสือสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ทราบว่าพี่เสือค่ะมีสาระดีๆอะไรมาฝากกับพี่ๆอสมจังหวัดนนทบุรีบ้างค่ะ
ครับวันนี้สมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับ ที่สมาคมเพื่อนโรคไตนะครับ พยายามขยับแล้วก็ขยายเครือข่าย ในการให้ความรู้กับประชาชนนะครับ รวมถึงพี่ๆอสม รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานด้านสุขภาพนะครับ ในการให้ความรู้วันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องสิทธิการรักษานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น สิทธิบัตรทอง สิทธิประกันสังคม รวมถึงสิทธิข้าราชการนะครับ รวมถึงไป เรื่องกำลังท็อปฮิตก็คือกลุ่มโรค ncd นะครับ ncd คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องให้กันคือความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมีอยู่สักสองเรื่องหลักๆครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็หวังว่าค่ะวันนี้อสมจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ทุกท่านที่รับชมรายการค่ะน่าจะได้สาระดีๆไปเป็นประโยชน์กับตนเองและครอบครัวค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมได้ยืนอยู่กับพี่อารีนะครับท่านเป็นประธานอสมจังหวัดนนทบุรีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับสำหรับในเรื่องของโรค ncd เนี่ยนะครับทางอสมจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีนโยบายหรือว่ามีการดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างครับที่เราได้ดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะนะคะในจังหวัดนนทบุรีนะคะไอ้เรื่องเอ่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอสมเราก็ทำกันอยู่นะคะแต่ความเข้าใจเนี่ยอาจจะยังน้อยเมื่อเราได้รับนโยบายจากทางรัฐรัฐมนตรีนะคะแล้วเสร็จแล้วพอได้รับรัฐเอ่อเรื่อง เรื่องนี้มาใช่ไหมฮะเราก็มาต่อจังหวัดจังหวัดก็จะเรียกเราให้เราไปอ่ะชี้แจงนะคะลงแล้วเสร็จแล้วอสมทุกคนนะคะลงทำพื้นที่ในเรื่องของ ncd และการลง ลงพื้นที่แล้วนะคะบอกได้เลยว่า ตอนนี้ประชาชน ตื่นตัวในเรื่อง ncd นะคะเรื่องขาบนะคะก็ทำให้ ชาวบ้านพอตอนนี้เริ่มพูดถึงขาบนะคะแต่คำว่าขาบตอนนั้นชาวบ้านก็อาจจะยังไม่รู้แต่เมื่อเรารับเรื่องมาแล้วเรารู้แล้วว่าขาบคืออะไรนะคะขาบก็คือข้าวหนึ่งทัพพีใช่ไหมคะนั่นนะคะแล้วเราก็ลงพื้นที่แล้วเราก็ไปชี้แจงให้เขาฟังให้ชาวบ้านฟังแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มตื่นตัวแต่เราจะทำด้วย เอ่อ paper นะคะ paper ถ้าทำให้ paper ปุ๊บแล้วชาวบ้านจะเห็นแล้วว่าเออเขามีน้ำหนักเท่าไหร่เขาอ้วนยังไงเขาอะไรไขมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะรู้หมดเลยนะคะพอรู้ปุ๊บเขาก็จะเริ่ม เอ่อปรับปรุงตัวเองค่ะ
ครับโอ้แล้วยิ่งวันนี้ได้รับความรู้จากพี่เสือด้วยก็น่าที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้อีก
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับและนี่คือความเข้มแข็งของอสมจังหวัดนนทบุรีครับ
สำหรับโครงการ Know My Risk เสียวจากกลุ่มเสี่ยง เพื่อเปลี่ยนอนาคตสุขภาพที่จัดขึ้นในวันนี้ ดิฉันเห็นว่าเป็นการเสริมพลังของผู้ป่วย เพื่อน เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงในชุมชน เพราะเป็นการร่วมคิดร่วมทำ ระหว่างผู้ป่วยหน่วยบริการ และผู้กำหนดนโยบาย สำหรับโครงการนี้เราจะเน้นในเรื่องการลดการเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ ncd เอส เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้ที่ตัวเรา แต่ระบบสุขภาพที่ยั่งยืนต้องอาศัยพลังจากทุกภาคส่วนกำลังของอสม.ในจังหวัดนนทบุรีซึ่งมี จำนวนทั้งหมด แปดพัน กว่าคนนะคะดังนั้นกิจกรรมในวันนี้ เราสามารถขยายการเข้าถึงความรู้ด้านสุขภาพไปยังกลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายหลักได้มากขึ้นเนื่องจากเรามีเป้าหมายในการให้ความรู้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อโรค ncd เอส ดิฉันเชื่อว่าการเปิดพื้นที่ให้เสียงของผู้ป่วยมีส่วนร่วม คือกุญแจสำคัญของระบบสุขภาพที่ยั่งยืนและเป็นธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการ Know My Risk เสียวจากกลุ่มเสี่ยงเพื่อเปลี่ยนอนาคตสุขภาพณบัดนี้
ผมชื่อธนพลนะครับปัจจุบันเป็นนายกสมาคมเพื่อโรคไตแห่งประเทศไทยและก็เป็นประธานเครือข่ายพลเมืองขับเคลื่อนสิทธิด้านสุขภาพก็เป็นคนผลักดันนโยบายด้านสิทธิ์เนาะคือจริงๆแล้วสมาคมเพื่อโรคไตแห่งประเทศไทยเราเป็นเป็นสมาคมที่ทำงานขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพนะครับเราต้องบอกเลยว่าตอนนี้ภาครัฐเราจะเห็นว่าภาครัฐเขาเล่นเรื่องอะไรพี่อสมรู้ไหมเขาเล่นเรื่องอะไรกัน รู้ไหมครับ เรื่อง ncd เนาะ ncd คืออะไร เออ โรคที่ไม่ติดต่อ เรื้อรังแล้วโรคอะไรที่เรื้อรังอ่ะ มันเป็นแล้วมันเป็นแล้วมันเลยเรื้อรังใช่ไหมเออเนี่ยครับวันนี้ เราอยากเราอยากมาเรียนรู้ด้วยกันคืออันแรกก็คือเรื่องโรคนะครับพวกเรารู้จักเบาหวานดีไหม รู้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 จักเบาหวานไหมทำงานในชุมชนรู้จักเบาหวานไหม เท่าที่ผม บรรยายแล้วให้ข้อมูลกับพี่น้องอสมนะครับ ทั้งประเทศเนาะทั้งประเทศผมทำงานอยู่ทั้งหมดสิบสามเขตสุขภาพแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยครับเรื่องโรค ncd เบาหวานความดันโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคไต รวมทั้งกลุ่มโรคที่มันเสี่ยงกับการที่เราให้ทำไปเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับเราลองคิดดูว่า เราทำงานด้านสุขภาพเนี่ยครับเราก็อยากให้คนเนี่ยไม่มาป่วยเหมือนเราถูกไหมหรือไม่อยากให้คนในชุมชนมีสุขภาพดี เริ่มต้นจาก ครอบครัวเนาะและหลังจากนั้นถูกส่งต่อไปยังญาติส่งต่อไปคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่าด้านสุขภาพแต่จุดที่สำคัญแบบนี้ครับ ผมเอา point แรกก่อน ncd ในประเทศไทยมีผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคนี้มากกว่า สิบสี่ ล้านคน นะครับเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหลอดเลือดโรคหัวใจมากกว่า สิบสี่ ล้านคนเราคิดดูซิว่าเบาหวานในประเทศไทยมีกี่ล้านคน รู้ไหมครับ ไม่รู้เบาหวานในประเทศไทยมีเอาเลขกลมๆนะมีมากกว่าห้าล้านคน นะครับมีมากกว่าห้าล้านคนอันนี้คนที่ได้รับการตรวจคัดกรองนะครับอาจารย์แต่ที่อยู่ใต้พรมไอ้ที่ไม่มาตรวจไม่รู้ไม่หือไม่อือเนี่ย อาจจะมากกว่าคนที่อยู่ข้างบนก็ได้ นะครับ เบาหวานมีกี่ชนิดครับ อ่าเบาหวานมีสองชนิดชื่นใจจัง เบาหวานชนิดที่หนึ่งคือ เบาหวานชนิดที่หนึ่งคืออะไร เบาหวานชนิดที่สองคือ เบาหวานแห้งกับเบาหวานเปียก ฮะเบาหวานแห้งมันมาจากไหนก่อนนะอันที่หนึ่ง อันที่สองเบาหวานแห้งลักษณะเป็นยังไง อ่าเบาหวานแห้งผอมดำ อ่าแผลจะแห้งเร็วอันนี้เป็นข้อมูลอสมนะ เบาหวานแห้งคือคนผอมๆแผลแห้งๆอ่า แล้วเบาหวานเปียกเป็นยังไง อ้วนแผลหายยาก อ่า แล้วไอ้ตัว ที่บอกว่าไอ้ผอมๆแล้วแผลแฉะๆมันเป็นเบาหวานอะไร ชนิดไหน เออ เบาหวานทุกคนบอกว่ามีสองชนิดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ย มันมีเบาหวานอีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาแต่ด้วยจำนวนที่มันอาจจะไม่ได้เยอะเนาะเบาหวานมีสองชนิด คือชนิดเปียกชนิดแห้งเนี่ย ไม่มีนะ คือที่หลักๆเลยเนี่ย ที่หลักๆที่ในอดีตที่เขาเล่ากันอ่ะพูดกันมาให้พวกเราได้เห็นก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเบาหวานชนิดแรกก็คือเบาหวานชนิดพึ่งอินซูลิน พึ่งอินซูลินก็คือตับเราไม่ทำงานนะครับหรือว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วมักจะเจอว่าตับเราไม่ทำงานแล้วเนี่ยครับเราก็ต้องฉีดอินซูลินควบคุมน้ำตาลอันนี้ครับเขาเรียกว่าภาวะพึ่งอินซูลิน แล้วก็อันที่สองคือภาวะไม่พึ่งอินซูลินคืออะไรเบาหวานแบบไหน คือไอ้พวกตับเนี่ยมันยังทำงานอยู่แต่มันอ่า อ่าผลิตน้อยพฤติกรรมการจากการบริโภคเข้าใจใช่ไหม เออเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคอันเนี้ยมันสามารถ control ได้ควบคุมได้ยาได้หาหมอรักษาได้อ่าเห็นไหม อันที่สามเบาหวานจากอะไร จากการตั้งครรภ์อันนั้นนะครับบางทีพอเราท้องแล้วฮอร์โมนมันผิดปกติเนาะฮอร์โมนผิดผิดปกติบางคนอาจจะเป็นในช่วงนั้นแล้วก็ อ่าเป็นอยู่พอคลอดลูกออกมาแล้วสามารถ control เรื่องอาหารการกินได้ก็หายไป อีกส่วนหนึ่งคือ พันธุกรรม การที่เราจะเป็นเบาหวานหรือความดันมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคเห็นไหมครับพฤติกรรมการบริโภค เราต้องควบคุมอาหารจริงๆแล้วเราได้ควบคุมอาหารไหม สาเหตุเกิดโรค ncd เนี่ยมันบอกอยู่แล้วครับ นั่นนะครับเห็นไหมครับว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคทั้งนั้นเลยยกตัวอย่างเช่นโซเดียม โซเดียมคือเกลือเกลือกินวันหนึ่งได้กี่มิลลิกรัม วันหนึ่งเนี่ยห้ามเกิน สองพัน มิลลิกรัม หนึ่งมื้อ บริโภคไม่เกินกี่มิลลิกรัม อันนี้อันนี้ข้อมูล ดับเบิลยู เอช โอ นะ เออหกร้อยมิลลิกรัม นะครับอาจำจำเอาให้หน่อยลูกอ่าหกร้อยนะครับอันเนี้ยโซเดียม ใครชอบกินปลาตั้งโก ชอบไหมครับ เรารู้ไหมว่าปลาตั้งโกตัวหนึ่งมีน้ำมันพืชอยู่เท่าไหร่ รีดน้ำมันปลาตั้งโกหนึ่งตัว ว่าปลาตั้งโกหนึ่งตัวมีน้ำมันพืชเท่าไหร่ ปลาตั้งโกหนึ่งตัวเนี่ย เราเอาปลาตั้งโกบีบใส่ง่ามมือก็ได้ครับ จะได้น้ำมันหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชหนึ่งช้อนชา แล้วพวกเราหนึ่งมื้อทานปลาตั้งโกกี่ตัว สามเอาไม่อยู่คนเดียวเลยยี่สิบบาทเกลี้ยงใช่ไหมเอออันนี้ครับ เนี่ยเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่พวกเราบริโภคคือเราไม่ได้รู้หรอกเรากินเพื่อความอร่อยนี่นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันตามดูนะพี่อสมนะเพราะจะได้ช่วยลูกหลานเรา
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป